ไม่มีกัลยาณมิตรคนที่จะมาช่วยเหลือก็ไม่มี ดังนั้นตัวกรรมตัวนี้แหละนะการกระทำที่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวทำให้เกิดความยากไร้ในชีวิตปัจจุบัน และการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประพฤติผิดในศีลนะข้อที่หนึ่งปาณาติบาต ทำให้เป็นบุคคลที่มีโรคมาก ร่างกายไม่สมประกอบ แล้วก็อายุสั้นพลันตาย ไม่อายุยืน ฉะนั้นเราปรารถนาชีวิตที่ดี มีบุญแล้วก็ต้องให้พร้อม ให้พร้อมด้วยทั้งทานศีล และก็ภาวนา ทานทำให้เรานั้นเกิดมาไม่ขัดสนยากจนอนาถาเป็นคนมีทรัพย์ ศีล ทำให้เรานั้นมีหน้าตาที่สวยงามไม่ได้สวยเฉพาะภายนอกคนมีศีลสวยออกมาจากข้างในสวยออกมาจากจิตใจ บางคนงามแต่หน้า งามแต่ตัวแต่ การแต่งเนื้อแต่งตัว อันนี้ไม่ที่จัดว่าความงาม แต่คนงามมันต้องงามออกมาจากใจ จิตใจที่มีศีลคือจิตใจที่งดงาม ดังนั้น
นี่ลูกไข่นู่น
เข้าไปนางแบบ
ได้กี่ผักไข่ได้กี่อัน
นี่มีไข่แล้ว
นั่นเป็นไข่แล้ว
ไข่เต็มเลยนู่น
โอ้ยไข่ไว้ข้างประตูเต็มเลยอะ
แป๊บเดียวเอง
แค่ไปวังหมันแค่นั้น
เออ
กลับมาเพียบ ชื่นใจไหมก่อน เดี๋ยวมึงเยอะกว่านี้มึงก็500อ่ะ
เฮ้ย
ของกูแค่ไม่ถึง100
แต่ริมนี่เลยนี่เก็บก่อนเลย
นี่
เยอะหมดอ่ะ
นี่
เข้าไป
ไข่ไก่
ไข่ใหม่เนี่ย
น่ารักอ่ะ
ฟังเพลงต่างหาก
เข้าไปเข้าไป
นี่ นี่ไข่ไก่นี่ นี่ ไม่ออกแล้วเฮ้ยออกแล้ว ปิดปิด65ตัว นู้นริมนู้นอีกนู้นริมนู้นอีก ไก่ไข่ บ้านผอ.แฟรงค์ผอ.ศักดิ์ชัยช้ำเกตนี่ ปลดเกษียณแล้วมาเลี้ยงไก่
ผลผลิต
ผลผลิต26 ธันวาคม 2563นี่ เจ้าของฟาร์มไก่65ตัว ลูกสาวฟาร์มวัว นี่ฟาร์มวัวนี่ วังหมัน วัดสิงห์ วันที่26 ธันวาคม 2563 ได้มาดูฟาร์มวัวเป็นร้อยร้อยตัวเลยนะ เขาขุนมันน่ะ บ้านไอ้แฟรงค์นี่ ของลูกสาวเขา นี่เดี๋ยวกองขี้วัวนี่
อันนู้นที่ไรมันเปิด
นี่ไงวัวไล่ทุ่งมาแล้ว นี่วัวไล่ทุ่งมาแล้ว นี่ดูมันร้องนี่
มันหอนกันใหญ่แล้ว
เราปล่อยวัวไปจะเป็นลงทุ่งใช่ไหมออย
ร้องกันใหญ่แล้ว
ไอ้วัวข้างหลังเมื่อกี้อะ
ใช่ข้างหลังเมื่อกี้เขาจะไปไล่ลงทุ่งใช่ไหม
ให้มันไปหาหญ้ากิน นี่มาแล้ว
ไล่ลงทุ่งแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยมีลูกน้อยไปด้วย ไล่ไหม
นี่ร้องนี่
ไล่ออกไหมออย
จะออกมั่ง
ออยไล่ออกไหม
ไป
เฮ้ย
เจอฟางแวะฟางเลย
กินหญ้าแล้ว
นี่แสดงว่ามันหิวมัน เจอฟางแวะหาฟางเลยอ่ะ
ไป
หิวมัน
เดี๋ยวหิวอะเนี่ย นี่
ทำไมพวกนั้นมันอ้วนอ่ะ